สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทอง เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับหน้าช่องของเรากายาลี่นะครับผมนะบอกเลยนะครับผมนะว่าสุดจัดมากๆครับคุณผู้ชมครับนะฮะส่วนคู่อื่นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับในครอบครัวนะครับเข้ามาติดตามกันได้นะครับผมนะฮะรายการสดเนี่ยในรอบดึกครับคุณผู้ชมครับหวานเจี๊ยบเฮลั่นกันยันตีสี่นะครับผมนะเนี่ยผมเพิ่งดูบอลเพิ่งอะไรเสร็จครับคุณผู้ชมครับนะก็มานั่งอัดคลิปเลยนะครับผมนะฮะพี่ๆท่านไหนครับคุณผู้ชมครับนะอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยนะครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ แอท เอ็ม ที สองแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าจะเด็ดยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลเนี่ยเยอะแยะมากเลยคาราบาวครับก็เกือบ ยี่สิบ คู่นะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สิบกว่าคู่นะครับผมนะโอ้โหตาแฉะกันแน่นอนนะครับมียูโรป้าลีกนะครับผมนะมาแถมให้หนึ่งคู่ครับคุณผู้ชมครับนะฮะแต่หน้าช่องของจเด็จมือทองเนี่ยครับคุณผู้ชมครับนะต้องบอกเลยว่าคัดมาให้เพียงหนึ่งคิงเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับนะฮะสวยๆนะครับในรอบเที่ยงคืนครับคุณผู้ชมครับนะฮะเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเฟเนบาเช่นะครับผมนะเปิดบ้านต้อนรับกับเยลิวครับคุณผู้ชมครับในนัดที่แล้วเนี่ยนะครับผมนะหากใครได้ดูนะครับคุณผู้ชมว่าเฟเนเนี่ยไปพ่ายในบ้านของลีลล์สองต่อหนึ่งครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนะครับผมนะสถิติโดยรวมของเฟเนบาเช่ครับคุณผู้ชมครับผมมองว่าสวย นะครับยิ่งถ้าเล่นในบ้านเนี่ยคุณผู้ชมครับยิ่งสวยเลยนะครับผมนะเพราะว่าในห้านัดล่าสุดเนี่ยในบ้านนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับได้ชัยมาโดยตลอดนะครับจะพ่ายกับลีลล์นอกบ้านเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับตัดภาพมาทางด้านของลีลล์ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นบอลได้ชัยพ่ายเสมอสลับกันไปครับคุณผู้ชมครับนัดล่าสุดนะครับผมนะที่เจอกับเฟเนบาเช่ก็อาจจะได้เปรียบหน่อยแหละนะครับได้เล่นในบ้านของตัวเองครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับนะทัศนฟุตบอลของจเด็จมือทองครับเฟเนได้กลับมาแก้เกมนะครับผมนะฮะในบ้านของตัวเองเปิดโอกาสมีโอกาสครับคุณผู้ชมครับต้องบอกตรงนี้เลยเพราะว่าสกอร์เนี่ยห่างกันจากนัดแรกเพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับนะฮะในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมก็เลยมองว่าปิดประตูคว้าชัยนะครับผมนะเฟเนบาเช่ครับคุณผู้ชมครับนะเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวเฟเนบาเช่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเลือกการเปิดตัวกันได้นะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับตื่นเช้ามาขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านนะครับคู่อื่นครับสามารถเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอลของจเด็จมือทองนะครับผมทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องหรือจะเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ แอท เอ็ม ที สองแปด ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ